ข้อคิดดีๆของคนฉลาดทางด้านอารมณ์เขาจะใช้กันเพื่อบริหารชีวิตและก็นะคะนำไปสู่ในเรื่องราวสร้างความสำเร็จในชีวิตกันค่ะ ข้อแรกนะคะเป็นเรื่องราวที่เขาจะไม่พูดเรื่องพลังลบและก็เป็นคำพูดที่เป็นพลังร้ายๆมาทำร้ายตัวเองเด็ดขาดค่ะ ข้อที่สองแน่นอนล่ะค่ะเขาจะไม่ยึดติดนะคะในเรื่องราวของความสมบูรณ์แบบเพราะเขารู้ว่าเขาจะเป็นผู้สร้างต้นฉบับสมบูรณ์แบบใหม่ด้วยตัวเขาเองค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะเขาจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในชีวิตค่ะ เพราะนะคะเขารู้ว่าการขอบคุณเป็นพลังงานของการที่จะนำมาซึ่งสิ่งของและนะคะสิ่งที่ต้องการได้มากกว่าเดิมอีกค่ะ ส่วนข้อสี่นะคะเขาจะอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีสติและฝึกสมาธิด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะที่คนฉลาดเขาจะทำเขาจะรู้คุณค่า